จริงๆแล้วฟังก์ชันนี้นายตึงหนืดอยากให้มีกับมือถือทุกแบรนด์เลยครับ นั่นก็คือฟังก์ชันป้องกันขโมยที่เพิ่มเข้ามาในมือถือ iPhone เวอร์ชัน iOS สิบเจ็ดจุดสาม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้กันครับ ไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูการเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ นายตึงหนืดขอแนะนำหลักการทำงานของมันแบบคร่าวๆนะครับ หลักการทำงานสำคัญของฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวมือถือ iPhone ของเรามันจะเริ่มทำงานการป้องกัน เมื่อมันจับได้ว่ามือถือของเราไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่อยู่เป็นประจำนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้มือถือ iPhone ในชีวิตประจำวัน เราก็จะไปในที่ที่เป็นประจำอยู่เสมอใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่บ้านหรือว่าไปที่ทำงานนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มือถือของเราหายไปถูกขโมยไปเนี่ย มันก็จะถูกพาไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยนั่นเองนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่มือถือ iPhone ของเราจับได้ว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ทางระบบนี้เนี่ยมันจะเริ่มป้องกันทันทีนะครับ ตัวอย่างเช่นไม่ให้ทำการปิดเครื่อง ไม่ให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน ไม่ให้ทำการรีเซ็ตล้างเครื่องนั่นเองนะครับ มันจะเริ่มป้องกันทันทีเลยนั่นเองเอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับเปิดใช้งานฟังก์ชันป้องกันการขโมยในมือถือ iPhone นะครับหลังจากที่เราอัพเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสาม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่าในมือถือ iPhone แล้วนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงไปครับ ไปที่เมนู Touch ไอ ดี และรหัสผ่านนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับให้เรายืนยันรหัสล็อกหน้าจอของเราหนึ่งครั้งนะครับ พอเรายืนยันรหัสล็อกหน้าจอเสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ในหน้าเมนู Touch ไอ ดี และรหัสนั่นเองนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ เพื่อนๆจะพบว่ามันจะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมยนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ปุ่มเปิดใช้งานการปกป้องนะครับกดเข้าไปเลย พอกดแล้วนะครับสถานะนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับมือถือ iPhone ของเราเนี่ยก็จะได้รับการป้องกันการขโมยแบบพิเศษอย่างที่ผมเล่าคุณสมบัติไว้เมื่อต้นคลิปนี้นี่เองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องมือถือ iPhone ของเราไม่ว่าเราจะบังเอิญทำมือถือหายหรือว่ามือถือของเราจะถูกตั้งใจขโมยไปนั่นเองนะครับและถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับเพื่อนๆนะครับเชื่อว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆได้มือถือ iPhone กลับคืนมานั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ